สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาในครึ่งปีหลังปี 2566 คลิปแยกในแต่ละเดือนยังมีอยู่นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์สรุปภาพรวมดวงทั่วไปให้ได้รับฟังกันก่อน เพื่อจะได้เตรียมตัวกันล่วงหน้าในการตั้งรับเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เตรียมตัวในการวางแผน เรื่องราวที่จะเข้ามาไปจนถึงสิ้นปีกันค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ คำพยากรณ์ดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีหลังปี 2566 ปีแห่งความเข้าใจวิถีธรรมชาติ การสร้างสรรค์และสมดุล ภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นับเป็นปีที่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตานั้นจะเข้าใจวิถีธรรมชาติของสิ่งที่กำลังทำอยู่ และความสามารถจะสร้างสรรค์ผลงาน หรือสิ่งต่างๆได้อย่างสมดุล ทั้งในเรื่องของการเรียน การทำงาน หรือธุรกิจและการลงทุนต่างๆ เจ้าชะตานั้นสามารถรับมือกับความไม่นิ่งของทุกสถานการณ์ และยังตื่นตัวรับข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ เจ้าชะตานั้นสามารถควบคุมและรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้เป็นอย่างดี รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพของตนเอง และก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใต้บังคับบัญชา และบริวาร ถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสิ่งต่างๆ ที่ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายของเจ้าชะตามากนัก แต่ก็มีข้อควรระวังคือ หลายครั้งอาจตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ต้องรับภาระบางอย่างแทนผู้อื่น โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทอง แต่โดยรวมนั้นสถานการณ์ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทางด้านการงาน ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความโชคดีโดดเด่นต่อเนื่องในเรื่องของงาน จังหวะดวงดาวดีต่อเนื่อง โดยเฉพาะในครึ่งปีหลังนี้ ประมาณช่วงเดือนกันยายน หรือเดือนตุลาคมเป็นต้นไป จะเป็นช่วงที่มีงานใหญ่ๆ ได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเกิดขึ้น ดังนั้นแล้วเจ้าชะตาจะต้องเตรียมพร้อม รับมือกับงานที่จะเข้ามา การที่จะต้องได้ดีลงานหลายๆอย่าง และหลายๆฝ่าย การได้พบปะเจอผู้คน มากหน้าหลายตา เจอคนที่เยอะขึ้น ทำงานเยอะขึ้น ค่อนข้างที่จะมีหลายเรื่องที่อยู่ในความรับผิดชอบของลัคนาราศีพิจิก ค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่ไม่น้อย หน้าที่ความรับผิดชอบที่มีเข้ามา เป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าชะตานั้นจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน เป็นการสร้างเครดิตให้กับเจ้าชะตาเอง ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า การที่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงศักยภาพในตัวลัคนาราศีพิจิกเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความสำเร็จทางด้านตำแหน่ง หน้าที่การงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจก็จะมีการไปประชุมสัมมนามากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลดีต่อธุรกิจของเจ้าชะตาได้ด้วยเช่นกัน เป็นการเพิ่มฐานลูกค้าที่ดีต่อธุรกิจมากๆ สำหรับทางด้านการเงิน เป็นปีที่จะมีโชคทางด้านการเงินเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ไม่ต้องทำงานหนักก็มีเงินใช้จ่ายได้อย่างสบายๆ แต่ค่อนข้างจะวุ่นวายกับการจัดการเงินที่มักจะไม่ลงตัว ทำให้ชีวิตดูเหมือนว่าจะวิตกกังวลกับเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลา และมักจะหมดไปกับการใช้สอยในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง รวมทั้งต้องระวังการถูกหลอกลวง การหลงคารมของบุคคลอื่น ที่จะเข้ามาตักตวงผลประโยชน์จากเจ้าชะตาเอง อย่างไรก็ตาม บริวารเพศหญิงยังคงเกื้อหนุนให้โชค ต้องรู้จักพูดคุย รู้จักเจรจาเอาอกเอาใจหน่อยถึงจะดี เมื่อทำงานเยอะแน่นอนว่าก็ย่อมจะส่งผลทางด้านการเงิน แก่ลัคนาราศีพิจิกด้วยเช่นกัน ถ้าเทียบรายได้จากครึ่งปีแรก ในครึ่งปีหลังจะมีโอกาสมีรายได้ การทำเงินที่เยอะมากกว่าครึ่งปีแรก บางท่านบางคนทำงานหรือการลงทุนอะไรไปในช่วงครึ่งปีแรก ผลกำไรนั้นหรือเงินที่จะได้รับก็จะเป็นช่วงในครึ่งปีหลัง เป็นช่วงที่ได้รับเงิน ได้ผลกำไรจากการทำธุรกิจ การค้าการขาย ทางด้านสุขภาพ โดยรวมแจ่มใส ทั้งสุขภาพทางกายและใจ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับปอด และระบบทางเดินหายใจ อย่างเช่น ภูมิแพ้ การแพ้อากาศ อีกทั้งโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหมุนเวียนน้ำในร่างกาย และต่อมไร้ท่อต่างๆ ทำให้มีโอกาสเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิต้านทานบกพร่อง เลือดและน้ำเหลืองไม่ดี นอกจากนี้ควรระมัดระวังเรื่องของมะเร็ง และเนื้องอกในเต้านม รวมทั้งก้อนเนื้อหรือซีสต์ในมดลูกหรืออวัยวะสืบพันธุ์ เนื่องจากความวุ่นวายของดวงดาวในช่วงครึ่งปีหลังนั้น สิ่งที่เจ้าชะตาควรต้องระมัดระวังก็คือ เมื่อทำงานเยอะก็ต้องเตือนเรื่องของสุขภาพ ให้เจ้าชะตานั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆ หันมาออกกำลังกายให้มากขึ้น ทางด้านความรักความสัมพันธ์ ชีวิตรักปีนี้สำหรับคนโสดนั้นมีเสน่ห์และมีคนมาสนใจมากมาย แต่ในเรื่องของหัวใจยังคงอยู่ท่ามกลางของความผันแปรไม่แน่ไม่นอน ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับชีวิตโสดของเจ้าชะตา เพราะอยู่คนเดียวก็สบายใจดีสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องค่อนข้างวุ่นวายหลายเรื่องเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องงาน และยังเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์อีกด้วย เพราะว่าเจ้าชะตานั้นค่อนข้างจะงานยุ่งเอามากๆ ทำให้อาจไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือคนที่รัก ก็จะก่อให้เกิดปัญหาได้ ใครที่มีคู่ให้ระวังในเรื่องของมือที่3ที่จะเข้ามาต้องเข้าใจกัน เชื่อใจกันให้มากขึ้น สำหรับคนที่แต่งงาน มีคู่แล้วก็ต้องเชื่อใจกัน การพูดคุยเป็นสิ่งสำคัญ พูดคุยให้เยอะขึ้น แบ่งเวลาให้กับคนรักบ้าง เพื่อจะได้ท่องเที่ยวพักผ่อน ทำให้สถานการณ์ผ่อนคลาย มีความเข้าอกเข้าใจกันดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ดี ดาวเดินดีแล้ว เจ้าชะตาต้องมีกำลังใจสู้ ขยันและอดทน ต่อความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง การทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ในตอนเช้า ถวายสังฆทาน รวมทั้งการทำบุญที่บ้านพักคนชรา หรือโรงพยาบาลสงฆ์ การปล่อยให้ชีวิตผู้อื่น เช่น การไถ่ชีวิตโคกระบือ การปล่อยนก ปล่อยปลา อย่างน้อยๆเดือนละครั้ง ต่อเนื่องไม่ให้ขาด และการยึดพรหมวิหารสี่ มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จะทำให้ชีวิตได้รับความเมตตา และไม่โดนเอารัดเอาเปรียบ และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ได้ซื้อได้หา แต่จะสะสมบุญบารมีได้เช่นกัน นั่นคือการสวดมนต์ บทใดก็ได้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าชะตาเอง ให้ทุกท่านสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ อัปเดตดวงใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะ